สวัสดีค่ะ แม่แพรวพราวพาเจ๊ตุ๊ตะทำอะไรกันนะ
ปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะวันนี้คุณแม่อยู่กับน้องนาริตะสวัสดี FC ก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะวาดภาพระบายสีเต้นปะลองปองชึงปะลองปองชึงปะลองปองชึงนี่เขาเรียกอะไรคะ
อันนี้นกแก้ว
โอ้ยนกแก้ว
นกแก้ว
บ่ว่าลูกสิไปโรงเรียนหรือว่าสิเฮ็ดกิจกรรมหนักส่ำใดหรือกลับมาบ้านคุณแม่ก็บ่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าคุณแม่มีนมสูตรสำเร็จคือนม IQU HT กล่องนี้เลยจ้ากล่องเดียวที่แม่แพ้วไว้วางใจให้น้องดื่มเพราะว่าเป็นนมเสริมสารอาหารจ้าที่เหมาะสำหรับวัยเรียนรู้คือน้องนาริตะค่ะ วาดภาพระบายสีหรือว่าเต้นปะลองปองชึงปะลองปองชึงปะลองปองชึง ก็เป็นสิ่งที่น้องนาริตะชอบคุณแม่นี่ส่งเสริมตลอดเพราะว่าเป็นการส่งเสริมการพัฒนาความคิดของน้องนาริตะค่ะพัฒนาสมองความจำพ่อลูกเฮามีร่างกายแข็งแรงและก็ร่างกายพร้อมสมองพร้อมก็พร้อมเผชิญกับทุกๆกิจกรรมเลยจ้า อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โห เก่งจังเลย คุณแม่เตรียมให้ลูกดื่มตลอดเลยจ้าเป็นแบรนด์เดียวที่มีสารอาหารครบทั้งบูสต์ภูมิต้านทานและบูสต์สมองเพราะมี DHA สูงมากแถมมีโอเมก้า 3 6 9 และวิตามิน B12 ที่ซอยเสริมพัฒนาการสมองและยังมีใยอาหาร กอด LC ฟอส 2 เท่าที่เป็นพรีไบโอติกที่ช่วยให้เซลล์ภูมิต้านทานแข็งแรงไม่ป่วยง่ายเลยจ้า เก่งมากเลยโอ้โห คือกินเก่งแท้แซ่บบ่จ้า อุ้ยแซ่บค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วแม่จะพาไปร้องเพลงนะคะ น้องนาริตาบอกว่าชอบมากๆเลยเพราะว่ารสชาติอร่อยไม่เหมือนใครถูกใจลูกจ้าดื่มกะง่ายซอยให้เขาออกไปแบบเผชิญโลกกว้างได้อย่างสบายเลยจ้าแม่ก็ถูกใจเพราะว่าสารอาหารอัดแน่นจัดเต็มแบบคับกล่องคุณแม่แนะนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ นมสูตรสำเร็จ IQUST บูสต์สมองบูสต์ภูมิต้านทานด้วยจ้า เราไปเต้นกันดีกว่าเนาะ โอเค ปองปลองปลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงอ่ะชึงชึงปะชึงชึงชึงปลองใจขอกอดเอวหน่อยนะคะ ยกมือขึ้นสูงๆอ่ะร้องดังๆยกมือขึ้นเย้ IQUST สูตรสำเร็จนี้คุณแม่และน้องนาริตะแนะนำเลยจ้าเยี่ยมเลย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ